สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับอยู่กันในคลิปข่าวสารต่างๆในเกม LINE Rangers นะครับอ่ะเป็นการนับถอยหลังนะครับเข้าสู่กิจกรรมครบรอบ สิบ ปีครึ่งเกม LINE Rangers นะครับอ่ะเข้าเกมมาตอนนี้เลยนะครับ ก็รางวัล เอส เอ็น เอส Collabo แจกเรียบร้อยนะ จะได้ไม่ต้องมีคนมาทวงนะ มีคนมาทวงผมอยู่ตลอดเลยนะครับ ไม่ทวงเกมนะ มาทวง TKrangers นะครับ ซึ่งผมก็จะแจ้งไปตลอดนะครับว่าประกาศในเกมเขาแจ้งไปแล้วนะครับว่าจะแจกวันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า อันนี้ประกาศเกมบอกตั้งแต่ตอนแรก ๆ เลยนะ เราอาจจะไม่ได้อ่านกันนะ อย่างที่บอกนะครับว่าประกาศในเกมเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะแจ้งรายละเอียดเอาไว้ทั้งหมดนะครับอ่ะซึ่งวันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบหก ก็เป็นวันแจกคิดว่าน่าจะแจกทั้งหมดทุก ไอ ดี นะครับอ่าส่วนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ก็คือเป็นการกดรับอ่ะเผื่อบางคนไม่ได้เข้าเกมนะ ก็กดรับก่อนวันที่ ยี่สิบเก้า ก่อน สี่ทุ่มนะครับอ่ะรางวัลก็อ่าถึงขั้นสุดอ่ะเรียกได้ว่าเรากลับมาทำภารกิจกันเรียบร้อยครับ เพราะว่ากิจกรรมเนี่ยจะนับเฉพาะประเทศเท่านั้นอ่ะของไทยก็ทำจนสุดทางนะอ่ะตัวกาชาสิบห้าใบนะครับอ่าคิสกิแปดดาวนะครับแล้วก็ไข่ดาวก็คือภารกิจ เดือนนี้ผมไม่ได้ทำภารกิจเลยนะครับ เดือนนี้นี่คือไม่ค่อยว่างเลยนะครับอ่ะฉะนั้นเนี่ยตัวกาชาที่ได้มานะ ก็จัดตามความชอบเลยนะครับ อ่านะโคโรโบโตเกียวรีเวนเจอร์นะครับ ก็จะจบลงในวันศุกร์นี้แล้วนะ วันศุกร์ที่ สามสิบ สิงหาคมนะครับ ใครที่ยังอยากได้อยู่อ่านะผมอวยเป็นพิเศษเลยโตไมกี้อ่ะส่วนข้ามเดือนไม่รู้ ค่อยว่ากันอีกทีนึงครับอ่ะกีวอขึ้นตำนานเหนื่อยอีกแล้วครับ เอออ่ะมาครับ อ่ะเดี๋ยวแล้วก่อนขอสมัครก่อนนะ อ่านะครับอ่ะใครยังไม่ได้จัดนะครับ มีทุนอยู่อยากได้โคโรโบโตเกียวรีเวนเจอร์นะครับ เพิ่ม rate ปืนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด อันนี้สุดท้ายแล้วนะ อยากได้ Ranger อยากได้เกียร์ มีทุนอยู่ครับ ผมขอแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้นะครับเดอะซันช็อปขอเป็นที่สองด้วยราคาแต่ขอเป็นที่หนึ่งในใจคุณครับอ่าเป็นร้านเติมเกมที่ปลอดภัยแล้วก็รวดเร็วมากๆอ่าใครอยากแบบเติมปุ๊บได้ปั๊บเนี่ยไปเติมที่ร้านเดอะซันช็อปได้เลยครับ ไอ ดีผูกอะไรเติมได้หมดเลยนะ ทั้งไลน์ Facebook Google Apple ครับเติมถูกเกม Ranger มีแค่ iOS นะครับอ่าแต่ว่าทางร้านมีการเปิดกาชาให้นะสำหรับคนที่มีแต่ Android นะครับก็ไปเติมจากทางร้านเดอะซันช็อปเติม Ruby แพ็ค Ruby คูณสองแพ็คต่างๆนะครับให้ร้านเดอะซันช็อปเปิดกาชาได้เลยอ่ะผลงานที่ร้านลองไปดูที่เพจได้เลยนะ ก็เปิดให้ทางบ้านได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับส่วนใครไม่อยากสู้กับตู้กาชานะครับก็ไปหาเป็น ไอ ดี เริ่มต้นก็ได้อ่ะเลือกเลยโคโรโบแสงมืดครับเอามาก็เอาไปปั้นเล่นต่อได้เลยครับ ไอ ดี มีมากกว่าที่เห็นนะอยากได้ ไอ ดี แบบไหนก็ทักแชทไปที่ร้านเดอะซันช็อปเลยนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะฝากกดติดตามด้วยนะครับที่ร้านเดอะซันช็อปขอเป็นที่สองด้วยราคาแต่ขอเป็นที่หนึ่งในใจคุณครับก็มีเติมเกมอื่นๆในราคาถูกรวดเร็วด้วยนะใครมีทุนสนใจรีบไปจัดกันที่ร้านเดอะซันช็อปได้เลยนะครับ อ่ะส่วนเข้าเกมมาตั้งแต่เมื่อคืนครับก็ตั๋วสิบปีครึ่งอ่ะกดรับได้เลยนะครับมีอ่าหลังไมค์เข้ามาแล้วนะครับว่า เอาไปเปิดอะไรไม่เห็นมีตู้อะไรเลยนะครับอันนี้ใจเย็นๆนะอาจจะเป็นผู้เล่นที่อาจจะเพิ่งกลับมาเล่นนะครับหรืออาจจะเป็นผู้เล่นใหม่เอี่ยมเลยนะครับตั๋วสิบปีครึ่งอ่ะถือว่าเป็นการนับถอยหลังอ่ะผมแจ้งไปใน stream เมื่อคืนแล้วนะครับว่าเขาจะแจกวันที่ยี่สิบหกอ่ะสรุปก็คือนับเป็นสี่ทุ่มเมื่อวานนั่นแหละคือวันที่ยี่สิบหกครับเขาจะแจกถอยหลังนะครับไปถึงอ่าวันกำหนดการปิดเซิร์ฟก็คือศุกร์นี้นะศุกร์ที่สามสิบจบ collabo โตเกียวเรเวนเจอร์ครับกำหนดการเบื้องต้นก่อนนะครับสิบโมงเช้าในวันศุกร์นี้จะปิดเซิร์ฟอ่านะส่วนเปิดเนี่ยกำหนดการเริ่มต้นน่าจะเป็นหกโมงเย็นของวันศุกร์นะครับส่วนของปีที่แล้วเนี่ยเลื่อนไปเป็นทุ่มครึ่งเออปีนี้ไม่รู้จะเหมือนกันไหมคืออ่าของปีที่แล้วอ่ะมันเกิดเหตุการณ์เซิร์ฟล่มเพราะว่าพอเซิร์ฟเปิดปุ๊บอ่ะพอมันปิดนานๆแบบนี้นะแล้วก็เป็นเวลาที่ทุกคนอาจจะเสร็จภารกิจเรียบร้อยเนี่ยมันก็เลยทำให้อ่าเข้าไปรวมกันที่กระจุกใดกระจุกหนึ่งอาจจะเปิดตู้กาชา Ranger นะครับหรือว่าตู้ครบรอบนะครับอ่าของปีนี้เนี่ยคือถ้ามากระจุกตัวก็ไม่แน่เซิร์ฟล่มปีที่แล้วเหมือนกันนะเปิดจำได้ว่าเปิดทุ่มครึ่งเนี่ยผมทำคลิปได้ทันอยู่เพราะว่ามันปิดอีกรอบหนึ่งแล้วก็ไปเปิดทีหนึ่งประมาณสองทุ่มอ่านะของปีนี้ลุ้นแล้วกันนะว่าจะเจอปัญหาแบบนี้ไหมนะครับเพราะว่าเกมน่าจะยังรองรับจำนวนคนมากๆไม่ได้อยู่ผมว่าตรงนี้น่าจะยังเหมือนเดิมของปีนี้อ่ะเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับว่าจะยังไงนะครับ อ่ะเบื้องต้นนะตั๋วสิบปีครึ่งนะครับอ่ะตั๋วสิบปีครึ่งเนี่ยจะไม่มีแสงมืดแล้วนะอ่ามันมีตอนสิบปีไปแล้วหลายคนยังบอกอยู่เลยว่ามีมีมีไปบอกคนนู้นมีไม่มีนะครับเขาแจ้งมาเรียบร้อยแล้วนะครับว่าอ่าตอนที่มีแสงมืดนะครับในตู้สิบปีนะครับอันนั้นคือเป็นพิเศษไปแล้วส่วนสิบปีครึ่งคือไม่มีถ้าสมมุติมีแสดงว่าผู้พัฒนาเขาบิดเพราะว่าข้อมูลตรงนี้มันเป็นข้อมูลที่ได้จากผู้พัฒนาส่งมายังทีมงานและทีมงานก็ส่งต่อมายัง creator คือข้อมูลจะส่งต่อมาเป็นแบบนี้ถ้าข้อมูลมีการเปลี่ยนแปลงแสดงว่าเปลี่ยนแปลงจากผู้พัฒนาแบบเอ้ยอยู่ดีๆก็เปลี่ยนแปลงเฉยเลยแล้วมันก็ไม่ได้แจ้งไงไม่ได้แจ้งว่าแบบอ่ะเปลี่ยนแปลงแล้วนะอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลจะเป็นประมาณนี้ฉะนั้นเบื้องต้นเนี่ยตู้สิบปีครึ่งนะครับจะไม่มีแสงมืดนะจะเป็นการเปิด Ranger ตัวปกติอ่ะซึ่งถามว่าตัวปกติเนี่ยมันยังมีตัวน่าสนใจไหมก็ต้องตอบว่าก็ยังมีอยู่หลายตัวนะสำหรับแบบผู้เล่นอ่าใหม่ๆหรือว่าเพิ่งเล่นมาสักพักหนึ่งนะครับ อ่านะครับผมว่ามันก็ยังมี Ranger ที่สามารถนำมาใช้ได้ดีไม่มี collabo นะไม่มี collabo นะเอาเป็นตัวปกตินะครับคือถ้าเป็นตัวที่แบบว่าผมมองว่าแบบเฮ้ยน่าสนใจมากที่สุดใช้ประโยชน์ได้ดีแม้ก็แม้ว่าอ่า พี วี พี อาจจะแบบไม่ได้ถึงขั้นโหดจัดแต่มันก็ใช้ได้นะผมจิ้มไปตัวที่นี่เจสสิก้าบัตเต็ดไอ้นี่หลักผมยังไม่ได้ปั้น max เลยจริงๆควรจะต้องปั้น max ครับคือตัวนี้เนี่ยอ่ามันมี debuff ที่โกงที่ติดบั๊กใช้คำว่าติดบั๊กก็ได้เพราะว่าตัวอื่นผมใช้หมดแล้วทำคลิปลองให้ดูแล้วมันไม่ดีเท่าตัวนี้นะคือมันลดลบลดต้านบอสนะครับทำให้ตัว damage เนี่ยซัดนะครับเลือดไหลกระจุยกระจายส่วนการใช้งาน ทั่วๆไปก็ตัวนืด combo ตัวนืดนะครับแล้วก็ความสามารถเก้าดาวคือดีหมดเลยอ่ะ พี ที่สองลาดร่างโคนคือดีหมดเลยนะซึ่งตัว skill เขาก็ดีอยู่แล้วครับอ่า damage ทะลุ stun จริงๆตัวนี้คือดีเลยนะจริงๆ พี วี พี ผมว่าก็ดีนะเออนะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่หลายคนอาจจะตามล่าอ่าหรือว่าอยากจะได้เพิ่มเติมเพราะยิ่งมีหลายตัวนะครับอ่าจะทำอ่า ultra หนึ่ง hyper หนึ่ง เก้าดาวหนึ่งนะครับแล้วก็ไปตีบอสโอ้โหเลือดทะลุเลยนะตัวนี้จะเป็นหนึ่งตัวครับที่หลายคนอยากได้ครับหรือพวกตัว combo อ่าเก่าๆอาจจะเป็นจระเข้ดุริยางบาวไฟครับหรือจะเป็นตัวหนืดของฝั่งอ่า เหตุพงเหตุพิษอ่ะบางคนยังอยากได้อยู่หรือดาวินชีนะครับนำไปเล่นในส่วนของด่านยาก พี วี พี พวกนี้คือสามารถใช้ได้หมดเลยหรือพวกตัวที่เป็นนอกกระแสสักนิดนึงอ่ะอย่างเช่นตัวนี้เนี่ยมันมีรถต้านนะครับอ่ามีรถต้านก็ไปตีบอสได้ดีอ่าที่เหลือก็จะเป็นพวกแบบอ่าพวก ranger สายการบินอ่านะครับ อ่าน้ำไม้ไฟตัวบินนะพวกนี้คือยังใช้ได้ดีอยู่นะ อ่าเลือกเอาครับหลักๆผมก็จะจิ้มไปที่สองตัวนี้หรือถ้าเกิดเป็นเล่นหอคอยแบบบินพลังอ่าบอกว่าต้องใช้พลังแล้วแบบเป็นด่านกงอะไรเงี้ยอ่าตัวเอ็ดเวิร์ดบินมันก็สามารถที่จะใช้ได้ที่เหลือเนี่ยไม่เอาเลยนะพวกนี้คืออย่าไปปั้นเลยครับคือถ้าเกิดปั้นก็ไปเล่นได้แค่ guild war อย่างเดียวครับเพราะว่ามันไม่นับ damage นะมันนับจำนวนการตีครับแล้วก็พวกตัวกันบินอ่ะตัวกันบินก็มีหลายตัวอยู่เหมือนกันนะอ่านะครับที่ใช้ใช้กันอยู่ก็จะเป็นตัวนี้แหละนะครับอ่านะครับส่วนตัวใหม่จะเป็นการตัดตู้นะจะไม่มีนะมันจะมีการตัดรอบครับ Ranger ในตู้ในตู้ตัวเก่าเนี่ยมันจะมีถึงประมาณปลายปลายปีนี้ตัวที่ยังเป็นตัวใหม่ๆอยู่ก็จะยังไม่มีอ่าฉะนั้นนะโอเคนะครับในตู้พวกนี้ก็จะมี Ranger หลากหลายอยู่นะครับที่แบบว่าเออนำไปใช้เสริมหรือนำไปใช้จริงจังใน พี วี พี ครับหรือว่าจะเป็นมหกรรมการย่อยทิ้งอ่านะครับ อ่าส่วนกิจกรรมของเดือนหน้าครับกระดานหมุนก็ได้รับการยืนยันอีกครั้งว่าไม่มีถ้ามีก็คือดีก็คือถือว่าโชคดีไปเบื้องต้นเขาบอกว่าไม่มีนะเพราะว่าเขานำบิงโกมาแทนอ่าซึ่งแน่นอนครับว่ากบเก้าดาวนะครับจะถูกแจกถูกแจกในกิจกรรมบิงโกใครมาไม่ทันไม่รู้จักบิงโกไปย้อนดูคลิปที่ช่องได้นะครับ step การเล่นนะจะได้ไม่ต้องมาปวดหัวนะครับว่าแบบโอ้โหกดโฆษณาวนเหมือนเดิมทำคลิปให้ดูไปหมดแล้วว่าสุดท้ายยังไงก็ครบอ่ารีบก็รีบก็เล่นไปครับไม่รีบก็สุดท้ายยังไงก็ได้ครบผมผมไม่ดูโฆษณาเลยสัก ไอ ดี หนึ่งนะมีมี ไอ ดี ที่ลองเล่นให้ดูนะครับอ่านได้ไวจบไวดูโฆษณาโชคดีได้ไวอันนี้โอเคนะครับหรือถ้าแบบไม่รีบนะครับก็ประมาณนั้นนะครับอ่ะส่วนกิจกรรมที่มาเพิ่มเติมก็ดาวตกอ่าดาวตกก็คืออ่าลอตเตอรี่นั่นเองนะครับจะเป็นการสะสมค้อนครับทั้งเดือนกันยายนแล้วก็ไปทุบตุลาเหมือนกันครับใครมาไม่ทันไม่รู้จักไม่เคยเล่นหาพิมพ์ใน Google ก็ได้นะของช่องไหนก็ได้ครับไปดูข้อมูลครับเขาจะเก็บเอาไว้ทุบในเดือนตุลานะส่วนตัวเลขของรางวัลรูบี้เนี่ยน่าน่าจะไม่แน่ใจว่ายังใช้สองศูนย์สองสี่ไหมหรือว่าจะเปลี่ยนแปลงตาม อ่ากิจกรรมอะไรประมาณนี้ อันนี้เดี๋ยวต้องรอดูแล้วกันนะแต่เบื้องต้นก็จะเหมือนเดิมนะครับว่ารางวัลก็อ่ากบนะครับอ่ากบเก้าดาวรูบี้นะครับลุงน่าจะทำเหมือนเดิมก็คือการันตีลุงทุก ไอ ดี นะครับอ่าลุงก็คือ แจกกบทั่วๆไปเออแต่เป็นรางวัลลุงอ่ะก็น่าจะเป็นประมาณนั้นเพราะคนบ่นเยอะไงว่าแบบโอ้โหสะสมมาทั้งเดือนเราไม่ได้ลุงเกมก็เลยจัดลุงให้เลยไงแต่เป็นลุงรางวัลที่เหมือนประมาณว่าการันตีอ่ะที่เหลือก็ประมาณนั้นครับอ่ะที่เหลือก็ไปสุ่มกันนะอ่า อะไรอะตัวกาชานู่นนี่นั่นอ่ะก็ลองไปดูสำหรับคนที่ไม่รู้จักนะครับกิจกรรมพวกนี้นะครับ อ่าส่วนขนนกนะก็ stage ขนนกใหญ่อ่ะมาแน่นอนครับทำคลิปบอกไปหลายคลิปแล้วนะครับว่าทำทีมพีร้อยเตรียมฟาร์มกันได้เลยนะอ่ะกับด่านขนนกใหญ่นะครับส่วนเกียร์สิบปีครึ่ง อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนิดนึงนะครับคือเกียร์สิบปีครึ่งเนี่ยณตอนนี้ก็คือยังไม่มีข้อมูลอัปเดตว่ามีคือเขาไม่ได้แจ้งมาว่ามีนะครับคือเมื่อตอนเก้าปีครึ่งเนี่ยมันมีเกียร์ชิ้นนี้แจกนะของปีนี้เนี่ยยังไม่มีข้อมูลนะครับคือข้อมูลอยู่ที่ผู้พัฒนาก็เลยยังไม่ได้มีการฟันธงว่าสรุปว่ามีหรือไม่มีนะครับคือถ้ามีเนี่ยผมมองว่าก็เอาเกียร์ชิ้นนี้กลับมาแจกเลยหรือไม่ก็เปลี่ยนชื่อเป็นหมวกฉลองสิบปีครึ่งแล้วก็เปลี่ยนตัวเลขเอามันจะได้ง่ายๆไม่ต้องมีอะไรมากอ่าซึ่งตรงนี้นะอย่างที่บอกครับข้อมูลยังอยู่ที่ผู้พัฒนาเขายังไม่ได้แจ้งฉะนั้นตรงนี้ก็รอลุ้นกันแล้วกันอ่าก็อาจจะ ห้าสิบห้าสิบดีกว่าอ่าเผื่อจะได้ลุ้นกันนะอันนี้คือยังไม่ได้มียังไม่มีที่ไหนการันตีนะเพราะว่าข้อมูลอ่าทีมงานยังไม่มีนะครับอยู่ที่ผู้พัฒนาเท่านั้นนะครับ อ่าส่วนพวกโหมดใหม่นะครับโหมดใหม่ยังไม่มีนะอันนี้บอกไปหมดแล้วนะครับโหมดใหม่เป็นของปีหน้าหมดเลยนะครับอ่าก็ได้แจ้งมาหมดแล้วนะว่าอะไรยังไงนะครับอ่าส่วนเขาวงกตเดี๋ยวมาเดินหน้าตามปกติก็ลด cooldown สี่ชั่วโมงกุญแจใช่ไหมเหลือสามชั่วโมงครับอัปเดตอื่นๆก็ อ่าหอคอยอัปเดตสิบด่านนะครับด่านยากยังไม่มีข้อมูลการอัปเดตนะครับส่วนเซอร์ไพรส์ที่ผมแอบบอกมาในหลายๆคลิปแล้วก็ใน stream นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะไม่มีการบอกในไลฟ์ครับคือเป็นหลังไมค์นะครับว่าเซอร์ไพรส์พิเศษเนี่ยคือเขาบอกว่าไม่ได้เกี่ยวกับของแจกผมก็เลยคิดว่าคงเป็นของขายแหละเพราะว่ามีคอมเมนต์แนะนำมาว่าก็คงเป็นของขายครับคิดว่าน่าจะเป็นพวกแพ็กเกจที่แบบว่าอาจจะมีตัว Ranger หรือจะมีเกียร์ที่แบบว่าเฮ้ยน่าสนใจแต่เกียร์ไกลทองบอกไปแล้วนะครับว่าทางผู้พัฒนาเคยบอกไปเมื่อไม่นานนี้เองเดือนที่แล้วเองนะครับเพราะว่าไปถามล่าสุดมาเขาบอกว่ามันเป็นเกียร์โกงไม่เอากลับมาแต่ถ้าเกิดเอากลับมาก็ เออก็กลับมาก็กลับมาแต่เบื้องต้นเขาบอกว่าเกียร์ไกลทองเป็นเกียร์โกงนะอาฉะนั้นเบื้องต้นไปรอดูแล้วกันนะครับว่าเซอร์ไพรส์กับเรื่องเสียเงินนะครับจะมีอะไรพิเศษไหมจะเซอร์ไพรส์จริงๆไหมนะครับ อันโซ Ranger ใหม่เดือนหน้านะตัวปกติสองตัวเป็นรอบธาตุไม้นะครับอ่าตัวมืดใหม่อ่ามืดใหม่ spoil มาเรียบร้อยเป็นมืดใหม่เป็น skill ใหม่ส่วน skill ใหม่ยังไม่รู้ว่าจะเป็นในทิศทางไหนนะครับแล้วก็เกียร์จันทาชิ้นใหม่ทำออกมายังไม่รู้ครับว่าเป็นอาวุธป้องกันตกแต่งทำออกมาหนึ่งชิ้นซึ่งแน่นอนครับว่า ต้องทำออกมาใหม่เพราะว่าเขาจะเอา skill บวกเนี่ยไปเสริมความโหดของ skill ใหม่ซึ่งถ้าเกิดมันโหดมันก็จะโหดเพิ่มขึ้นไปอีกอันนี้ก็จะเป็นจุดขายแล้วล่ะเดี๋ยวนี้คงจะเป็นประมาณนี้นะครับอ่าแล้วก็แน่นอนนะเกียร์รอบจันทานะครับก็อ่าการันตีจันทานะครับส่วนไอ้พวกแจกจันทาเก่าๆหกดาวอันนี้ไม่แน่เหมือนกันมันเคยมันหายมันเคยแจกอ่ะแล้วมันก็หายไปสักพักหนึ่งนะอันนี้ก็รอติดตามแล้วกันนะครับแล้วก็ Ranger ตัวเก่าที่มารับ skill ใหม่อันนี้ก็ยังไม่รู้นะครับ อ่านะว่าจะมีไหมหรือจะเป็นตัวไหนคือเขาบอกว่ามันน่าจะมีเพราะว่า step นะเขาทำมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ อ่าก็เลยคิดว่าน่าจะมีตัวเก่านะครับคือที่ที่บอกว่าที่เรามองว่าเฮ้ยมันมันดูน่าแปลกเพราะว่าในหีบสนับสนุน Ranger ที่เราสามารถแลกได้เนี่ยมันมีตัวมูลชุดดำอยู่ในนี้อ่านะเดือนนี้อย่าอย่าลืมนะเผื่อจะแลกติดไว้ก่อนเผื่อเกมจะทำตรงนี้ผมบอกก่อนว่าข้อมูลยังไม่ได้การันตีร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเขายังไม่มีข้อมูลเพียงแต่ว่าผมสงสัยว่ามันจะเอาเข้ามาทำไมเออนะครับแค่เอามาอ่ารับ ค่าเกียร์ของปืนคิสกิแค่นี้ก็พอแล้วไม่รู้ว่าจะใส่ไว้ในตู้ทำไมแสดงว่ามันอาจจะต้องมีอะไรพิเศษอ่ะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะก็แลกเผื่อไว้ก่อนตัวมูลชุดดำผมไม่แน่ใจว่ามี drop ในด่านอะไรประมาณนี้ไหมอ่ะถ้ามีก็ไป drop ในด่านไปตามจับเอาแล้วกันนะครับ อ่าส่วนแสงเก่านะครับก็จะมาในประมาณวันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก นะครับอ่าเทียบเคียงของปีที่แล้วเขาบอกว่าก็ไม่ต่างกันมากนักนะครับอ่าซึ่งแสงเก่าก็ได้รับการ spoil มาเรียบร้อยครับว่าเป็นไกรทองกับอนุบิสเหมือนเดิมนะครับข้อมูลจากผู้พัฒนานะอันนี้คือได้เฉลยมาเรียบร้อยแล้วนะครับว่าจากผู้พัฒนาเลยแต่อย่างที่บอกว่าถ้าสุดท้ายเขาจะอยู่ดีๆเปลี่ยนก็จะเป็นตามนั้นเพราะว่าโดยปกติแสงเนี่ยเขาจะเอาตัวที่มันมาใหม่ของปีนี้มาตัวหนึ่งอันนี้คือกลายเป็นไม่มีเฉยเลยพอเป็นไม่มีปุ๊บก็ไม่แน่อาจจะแบบอยู่ดีๆอ่า มีการเปลี่ยนสักตัวหนึ่งเป็นซีรีส์ไอดอลไหมอ่านะอันนี้เดี๋ยวต้องรอดูนะว่ายังไงเพราะว่าข้อมูลที่มาจากผู้พัฒนาคือสรุปเป็นไกรทองกับอนุวิทย์ซึ่งผมทำคลิปบอกไปเรียบร้อยครับส่วนมืดเก่ายังไม่ spoil ยังไม่รู้นะครับเอามืดเก่ามาดูกันนิดนึงคือถ้าสมมติสุดท้ายแสงเดี๋ยวแสงมาก่อนอ่าส่วนมืดเก่ามีหลายคนถามเข้ามาว่าจะมีการ spoil ไหมไม่มีครับเขารู้แล้วล่ะแต่เขาไม่ spoil นะครับส่วนรูปอะส่วนใหญ่รูปอะมันจะไม่มีการอ่า spoil ตัวเก่าตัวเก่าจะไม่มีรูปนะจะมี spoil แค่ตัวใหม่เท่านั้นฉะนั้นเนี่ยมืดเราจะยังไม่รู้เลยถ้าเขาไม่บอกนะถ้าเขาไม่บอกนะครับซึ่งถ้าสุดท้ายเดี๋ยวเราเห็นก่อนว่ากลางเดือนไกรทองอนุวิทย์มาสมมติถ้ามาตรงตามนั้นนะมืดเก่าเนี่ยก็แสดงว่าไอตัวใหม่ของปีนี้นะอ่าก็จะมีแค่สองตัวนี้นะของปีนี้เนี่ยบาวฐานเสือนะครับกับตัวของบอสกันบินนะครับก็น่าจะมีตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยมาอยู่ในมืดเก่าอ่ะส่วนอีกตัวหนึ่งก็รู้แล้วกันครับว่าอยากเห็นตัวไหนอ่ะผมอยากเห็นยมทูต นะครับบางคนอยากได้พิชเชอร์นะตัวนี้ก็ไม่แน่มาแต่ผมไม่ชอบสักเท่าไหร่นะครับหรือจะเป็นไวซูชิหรือปูอ่ะ Ranger ยอดฮิตนะครับปูผมมีหมดแล้วทุกไอดีนะหรือแม้กระทั่งตัวเก่าที่แบบว่ากลับมาใช้ดีมากๆอย่างสล็อตคนก็อยากได้นะหรือเจมม่วงเนี้ยคนก็อยากได้ที่เหลือก็ไม่ค่อยมีอะไรอาจะมีตัวกันบินมาผมก็ว่าไม่ดีนะไม่จำเป็นจะต้องได้ขนาดนั้นนะครับฉะนั้นเบื้องต้นก็จะเป็นประมาณนี้ อ่ะเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้นะอันนี้เป็นการสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นการนับถอยหลังเข้าสู่กิจกรรมครบรอบสิบปีครึ่งอ่ะวันศุกร์นี้ปิดเซิร์ฟสิบโมงเช้ากำหนดการลากยาวไปถึงตอนไหนก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะในส่วนของเดือนนี้อยากได้ Ranger โตเกียวรีเวนเจอร์อ่ะอยากได้เกียร์นะไปจัดกันได้ครับที่ร้านเดอะซันช็อปขอเป็นที่สองด้วยนะคะแต่ขอเป็นที่หนึ่งในใจคุณครับก็เป็นร้านเติมเกมที่ปลอดภัยรวดเร็วนะครับ ไอ ดีผูกในเติมทั้งหมดนะทั้งไลน์เฟซบุ๊ก Google Apple ครับเติมถูกเกม Ranger มีแค่ iOS ครับทางร้านมีบริการเปิดกาชานะไปเติม ruby แพ็ค ruby คูณสองแพ็คต่างๆจากร้านเดอะซันช็อปฝากทางร้านเปิดกาชาได้เลยครับไม่อยากสู้กับตู้กาชา ไอ ดี เริ่มต้นก็มีไปเลือกโคโรโบเลือกเสริมมืดเอาไปปั้นต่อเล่นเองเลยนะครับ ไอ ดี มีมากกว่าที่เห็นนะอยากได้แบบไหนรีบทักแชทไปที่ร้านค้าเลยครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะฝากกดติดตามด้วยนะครับที่ร้านเดอะซันช็อปขอเป็นที่สองด้วยนะคะแต่ขอเป็นที่หนึ่งในใจคุณครับมีรับเติมเกมอื่นๆนะครับถูกรวดเร็วด้วยนะครับใครสนใจรีบไปจัดกันได้เลยที่ร้านเดอะซันช็อปนะครับเอาวันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ